สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เย็นนี้นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ของโค้ชวังนะครับ ก็จะลงสนามในนัดที่สอง ในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแมตช์สำคัญเลยนะครับ เย็นนี้เพราะว่าแมตช์แรกของเราเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะมาได้อย่างสวยงาม แมตช์ที่สองเนี่ยเจอเลบานอน ซึ่งผมคิดว่าเป็นทีมระดับกลางๆนะ ที่เราสามารถพอที่จะเอาชนะได้นะ คิดว่าเย็นนี้น้องๆน่าจะเข้าขากันเพิ่มมากขึ้น หลังจากที่แมตช์แรกนะครับ โค้ชวังธวัชชัยดำรงวงศ์ตระกูลและทีมงานเนี่ย ได้ส่งนักเตะอย่างพลเอกลงแต่ครึ่งแรกเลย รวมทั้งตัวเปลี่ยนแปลงนะที่ลงมาแล้วเนี่ยดูดีขึ้นเลยครับ แดนมิดฟิลด์ก็คือธนกิจโชติเมืองปัก ทำให้นะครับครั้งนี้เนี่ย มีความรู้สึกว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่าทุกทัวร์นาเมนต์ใน ยู ยี่สิบสาม รวมทั้งนะครับอิคลาสสันหลนแจ้งเกิดเต็มตัวครับ เรามารอดูครับว่าอิคลาสจะยิงหรือเปล่าครับเย็นเนี้ย นะครับ ผมถือว่าเป็นรถถังเลยนะ เป็นจอมบุกจอมตะลุยแข็งแกร่งมากจากแดนใต้ ซึ่งน่าจับตามองมากในรุ่น ยู ยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งในแมตช์นี้นะครับ เป็นการ คิดว่าน่าจะเป็นแมตช์ที่ตัดสินว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าด้วย นะครับ แมตช์นี้ถ้าเราชนะเลบานอนได้เนี่ย โอกาสจะเป็นที่หนึ่งในสายในในในสาย F เนี่ยกรุ๊ป F เนี่ยสดใสครับ ไม่ต้องรอแมตช์ที่สามเลย นะครับ แมตช์ที่สามก็คิดว่าน่าทำผลงานได้ดี มีสิทธิ์ที่จะเป็นที่หนึ่งในสายครับ ดังที่ผมเคยพูดมาตลอดว่า ทีมนี้นะของโค้ชธวัชชัยดำรงวงศ์ตระกูลเนี่ยโค้ชวังเนี่ย ถ้าเกิดว่าเสริมทัพแบบนี้นะครับ มีโอกาสนะครับที่เราจะสามารถ เป็นที่หนึ่งและผ่านทะลุเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรุ่น ยู ยี่สิบสาม ปี ซึ่งในชุดใหญ่ของเรานะครับ ช้างศึกชุดใหญ่ของเราตอนนี้ก็กำลังแข่งขันในทัวร์นาเมนต์คิงคัพ นะครับ ซึ่งแมตช์แรกก็สามารถ นะครับเอาชนะมาได้สามประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่น่าจับตามองและแฟนบอลไทยพูดถึงอย่างมากก็คือ ยู ยี่สิบสาม นี่แหละ ถึงแม้นะครับว่าแดนหลังของเราเนี่ยจะมีอาการ เซเซให้ดูนิดนึงนะว่ามันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าชนภัทรบัวพันธ์เข้าที่เข้าทางนะ ชานนท์ทำมาสตาร์ทเครื่องติดเนี่ย ผมคิดว่าเกมจะน่าดูยิ่งกว่านี้ นะครับ ส่วนคณะคำยกเนี่ย มีอาการนะครับเหนื่อยล้ามาจากบอลลีกนิดนึง สภาพเขาบอกว่าเขาอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคิดว่าน่าสามารถจะลงลงสนามได้นะในนัดนี้เจอกับเลบานอนเนี่ย ผมคิดว่าโค้ชวังธวัชชัยดำรงวงศ์ตระกูลน่าจะส่งคณะคำยกลงมา ถ้าเกิดคณะคำยกลงมาเนี่ย ผมคิดว่าจะน่าดูเพิ่มมากขึ้น แต่จริงๆแล้วผมก็อยากจะเห็นธนกิจโชติเมืองปักเล่นนะครับ เพราะว่า คลาสบอลของเจ้าเหนือเนี่ยผมคิดว่านะมันเป็นคลาสบอลในในระดับที่มีอนาคตเลย เพียงแต่ว่านะครับเจ้าเหนือเนี่ยต้องบำรุงเยอะๆนะฟิตเนสเยอะๆให้แข็งแรง นะครับ ดูแล้วจะล้มง่ายไปหน่อยนึง นะครับ มันทำให้จังหวะสุดท้ายนะครับ เวลาธนกิจโชติเมืองปักยิงอ่ะ คือคือมันจะหมดก่อนแล้วมันจะล้มก่อนนะ มันจะประมาณนั้นครับ แต่ในเรื่องเซนส์บอลเนี่ยผมคิดว่ามันมันไปในแนวเบนเดวิดเลยนะครับ คือลูกแทงบอลลูกจ่ายลูกเลี้ยงกินตัวเนี่ย ธนกิจโชติเมืองปักยอดเยี่ยม ขาดเหลือเฉพาะเรื่องฟิตเนสนิดหน่อยร่างกาย ถ้าทำได้จริงเนี่ย นี่คือกำลังสำคัญในทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราแน่นอนครับสำหรับธนกิจโชติเมืองปัก สำหรับแมตช์ที่แล้วนะเสกสรรราตรีฉายครับ ทำแฮตทริกนะเสกสรรราตรีนี่ก็ไม่ใช่ประเภทบู๊ดุดันนะ เป็นประเภทมวยเชิงเหมือนกัน นะครับเพียงแต่ว่าเสกสรรราตรีมันมีเคล็ดลับนิดเดียวกับเสกสรรราตรีเนี่ย นะครับว่า น้องเขาอะถ้าปล่อยเดียวนะครับให้ทำเกมให้บิ้วเกม นะครับเสกสรรราตรีไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าเขามีบัดดี้ที่ฝีเท้าถึงกันน่ะ อย่างธนกิจโชติเมืองปักหรือคณะคำยกลงมาเนี่ย เขาจะเล่นได้ดีเป็นพิเศษ นะครับ ดังนั้นนะครับแมตช์ที่แล้วที่เขายิงได้สามประตูไม่น่าแปลกใจหรอกเพราะว่าเขามีนักเตะคลาสถึงอย่างธนกิจโชติเมืองปักลงมาช่วย และครั้งนี้อาจจะได้เห็นคณะคำยกลงสนามมาด้วยนะครับ ส่วนยศกรบุรพานแมตช์ที่แล้วเนี่ยยังติดติดขัดขาดนะยังยัง ยังฉายไม่ได้เต็มที่ นะครับโดนอิคลาสสันหลนแย่งซีนไปหมดเลย <laughs> ต้องบอกแบบนี้ฮะบอลสไตล์เดียวกัน นะแต่ความดุดันความโอ้โหครับเข้มข้น ติดตาตึงใจก็คืออิคลาสสันหลนนี่แหละกระชากนะครับกระชากยิง แต่ละลูกแต่ละลูกเนี่ยทำให้หัวใจแฟนบอลเนี่ย นะครับวูบวาบได้ นะน่าตื่นเต้นมากสำหรับนักเตะคนนี้นะครับดาวรุ่งจากแดนใต้นะนะครับเดี๋ยวเรามารอดูว่าเย็นนี้เนี่ยใครบ้างจะยิงประตูนะครับซึ่งเลบานอนเนี่ยก็คงเป็นทีมที่เราจะทำเกมที่จะยิงเขาไม่ได้ง่ายนักนะ เพราะว่าระดับบอลเขาก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่า เลบานอนเนี่ยถ้ามีอิคลาสสันหล่นลงไปนะมียศกรบุรพา นะครับถ้าเกิดคณะคำยกธนกิจโชติเมืองปักเสกสรรราตรีเล่นกันดีๆในแดนรุกเนี่ย แล้วถ้าเกิดชานุนทำมานะครับสามารถ คืนฟอร์มได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับชนภัทรบัวพันธ์เนี่ย ตั้งใจหน่อยน้องน้องฝีเท้าดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ากลับมาจากญี่ปุ่นดูดูยังไม่เข้าที่นะชนภัทรบัวพันธ์นะ นะครับยังไม่ค่อยเข้าที่ ผมคิดว่าอีกสักหน่อยนะถ้าเข้าที่เนี่ยมันจะคือพูดง่ายๆเหมือนเราต่อยมวยเนี่ย นะครับแดนหลังไม่ใช่ไม่สำคัญ ถ้าแดนหลังนะสามารถตั้งรับไม่ให้เกิดความกังวลในแดนมิดฟิลด์และแดนหน้านะ และสามารถต่อเกมเนี่ยขึ้นมาดีๆทำให้มิดฟิลด์เล่นได้ง่าย นะครับทำให้มิดฟิลด์เล่นได้ง่ายพอมิดฟิลด์เล่นเล่นได้ง่ายเพราะหลังดีแล้วเนี่ย ศูนย์หน้าจะทรงประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นเหลือเฉพาะการจบสกอร์ ไม่ว่าชุดไหนของเราจะมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์จังหวะสุดท้าย เห็นได้เห็นได้จากชุดใหญ่ของเรานะช้างศึกแมตช์ที่แล้วอ่ะโอ้โหครับยิงนะครับคือ คือจังหวะสุดท้ายไม่รู้เป็นไรครับ นะเพราะว่าเราทำเกมได้ดีทุกอย่างนะนะครับจนมาถึงหน้าประตูจะยิงอยู่แล้วเนี่ย แต่จังหวะที่เราจะยิงเข้าประตูนี่แหละ มันเป็นประเด็นเป็นปัญหา ผมคิดว่ามันไม่น่าจะจะเป็นปัญหาทางด้านเทคนิคฟุตบอลนะ ไม่ใช่เรื่องฝีเท้า นะครับเพราะหลายครั้งหลายคราวที่ผมเห็นนักเตะไทยเราเนี่ยสามารถยิงที่สวยได้บ่อย แต่ผมคิดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาครับผมฟันธงเลย ซ้อมแล้วก็เราต้องซ้อมยิงเหมือน เมื่อวานเนี่ยโค้ชอิชิเนี่ยทำการฝึกซ้อมยกเสาประตูมาเองเลยให้นักเตะทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยซ้อมยิงประตูกันอย่างเดียวเลย อันนั้นก็สำคัญแต่เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมาก ไม่น้อยกว่าเทคนิคฟุตบอลก็คือเรื่องจิตวิทยาครับ เรื่องจิตวิทยานี่แหละครับสำคัญเพราะว่าผมคิดว่านะมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยานี่แหละ วิธีคิดความรู้สึกในจังหวะที่เรายิงประตู นะครับผมคิดว่านักเตะประสบการณ์สูงนะศูนย์หน้าอย่าง ธีรศิลป์แดงดานะครับหรือว่า พี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนเนี่ย น่าจะมีเคล็ดลับนะว่าน้องถึงจังหวะนี้น้องต้องคิดแบบไหนต้องทำใจแบบไหนต้องยิงแบบไหน มันถึงจะได้ดั่งใจเรานะครับ แต่ปัญหามันคือจังหวะสุดท้ายที่เราจะยิงไม่รู้เราคิดอะไรอ่ะ ใจลอยอยู่หรือเปล่าหรือว่าไม่มั่นใจหรือว่าตั้งใจเกินไป มันทำให้ลูกน่าจะเข้ามันไม่เข้าอ่ะ นะครับห้าผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าลูกนะชุดใหญ่เรายิง และชุดเล็กเราก็เหมือนกันยิงนกตกปลาเยอะเหมือนกันยูยี่สิบสามอ่ะ นี่นี่จึงเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเป็นเป็นวาระแห่งชาติของ สมาคมฟุตบอลประเทศไทยเลยนะ ว่าทำไมนักเตะเราเวลาจะทำประตูถึงเป็นแบบนี้ แต่เวลาเล่นอยู่ในทีมอย่างทีมสโมสรต้นสังกัด หรือว่าบางแมตช์โอ้โหครับลูกยากขนาดไหนก็ยิงเข้า ท่านคงจะเคยเห็นนะนะครับนักเตะเราได้หลายคนนะ นะครับอย่างจะฟ้องปรเมศอาจวิไลเนี่ยยิงในสโมสรแต่ละลูกเนี่ยโอ้โหครับ สุดสุดคลาสครับ นะครับบางครั้งนักเตะเราได้หลายคนอย่างธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยบางครั้งก็ยิงลูกเหลือเชื่อได้ บางครั้งลูกนะครับ น่าจะยิงง่ายๆก็กลายเป็นว่าไม่เข้าอย่างเหลือเชื่อ <laughs> นี่แหละครับผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องเทคนิคหรือฝีเท้าอย่างเดียวนะเพราะว่านักเตะที่ขึ้นมาถึงระดับทีมชาติยูยี่สิบสามในชุดใหญ่เนี่ยผมคิดว่าระดับเทคนิคเนี่ยใช้ได้แล้วแหละ ในการทำเกมในการยิงประตูเพียงแต่ว่าปัญหาผมว่าอยู่ที่จิตใจและวิธีคิดมากกว่าครับผมคิดว่าจิตวิทยาเรื่องนี้จึงสำคัญ เย็นนี้ครับติดตามชมนะครับ การถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกแมตช์ที่สองนะครับระหว่างทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามกับทีมชาติเลบานอน ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับณสนามกีฬาธรรมศาสตร์สเตเดียม ใครอยู่ใกล้นะครับไปเชียร์ที่สนามได้เลยนะครับถ่ายทอดสดทาง True Vision Now ไทยรัฐทีวีและ บี จี Sport เย็นนี้มันแน่ครับเพราะว่าคู่แข่งเนี่ยถือว่าสมน้ำสมเนื้อ เลบานอนยูยี่สิบสามพบไทยยูยี่สิบสามแต่ในใจลึกๆผมคิดว่า ช่วงนี้ทีมของโค้ชวังเนี่ยผมคิดว่าสามารถเอาชนะเลบานอนได้แน่นอน และเราจะเป็นที่หนึ่งในสายนะครับเย็นนี้ร่วมให้กำลังใจน้องๆชุดยูยี่สิบสามกันครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international นั่นแหละคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international นั่นแหละคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร